ในคลิปนี้ก็จะมาถอดมอเตอร์กันนะครับ ถอดอ่าแบบง่ายๆเลย แต่ก็ต้องใช้เครื่องมือหน่อยนะ ใครมีไขควงยาวก็หมดสิทธิ์นะจุดนี้ อ่าผมจะใช้ลูกบล็อกชุดเล็กอ่ะสองหุ่น เล็กๆแบบนี้อ่าสวมกับไขควงแล้วก็ เอาไปขันตรงหัวน็อตตรงเนี้ย ซึ่ง ผมได้ทำการขันสองตัวก่อนหน้านั้นไปแล้วมันจะมีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ที่ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ข้างหลังนู่นหนึ่งตัวก็เอามือพยายามสอดไปก็ได้อยู่นะครับ พอได้อยู่แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวก็จะใช้เป็นแบบเนี้ยขันนะครับ ก็สอดเข้าไปแล้วก็ขันได้เลยนะถ้าใครจะทำเองก็ต้องมีเครื่องมือ ครบหน่อยนะบอกไว้ก่อน เครื่องมือไม่ครบก็ลำบากนะครับ ผมก็จะขันได้ อาจจะเป็นด้ามกแกกนะขันได้แบบนี้ ถ้ามันหลวมแล้วมันสามารถใช้มือหมุนได้นะตอนแรกมันก็แน่นอยู่หรอกแหละ แล้วก็ มันก็แน่นผมซึ่งได้ถอด สองตัวนั่นนะ ออกไปก่อนแล้ว ก็จะพยายามมาถอดมอเตอร์ออกมาให้ได้นะครับเพราะว่า มอเตอร์ไม่ทำงานอะ มอเตอร์ไม่ทำงานเลยผมจะเช็คมอเตอร์ก่อนครับ ก็ถอดออกมา จะเป็นน็อต ตัวใหญ่แบบนี้นะครับเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ มีเซอร์ไพรส์นะครับในเคสนี้มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ซึ่งผมถอดน็อตมานะครับทั้งหมดสามตัวนะครับ ผมถอดน็อตมาทั้งหมดสามตัวนะดูดีๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ไซส์ใหญ่มาตรฐานของมันแล้วอีกสองตัวนะครับไม่รู้ว่า มาจากไหนนะครับผมถอดออกมาแล้วอ้าว น็อตขนาดไม่เท่ากันเลยสกรูอะผมก็ต้องไปหานะครับ ตัวใหญ่ผมว่ามีคนถอดแน่นอนนะเครื่องตัวเนี้ย ต้องมีคนถอดแน่นอนเพราะว่าสกรูใหญ่ของมันต้องเป็นหัวใหญ่แบบนี้อันนี้มันเล็กด้วยแล้วก็ขนาดเกลียวมันเล็กนะก็ต้องไปหาเพราะว่าผมว่าน่าจะมีคนถอดก่อนหน้าแล้วแหละถึงเครื่องอ่าเครื่องซักผ้านี้กว่าจะมาถึงมือผมนะ เนี่ยไม่ใช่นะครับเนี่ยต้องเป็นตัวใหญ่ ก็พยายามรับถอดน็อตยังไงก็จำไว้ด้วยแล้วก็เก็บไว้ดีๆครับจะทำให้นะครับเพราะว่าใส่มั่วแล้วมันจะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยถ้าใส่ไปแล้วไม่แน่นนะครับเนี่ยยังไงก็ไม่แน่น มันจะสะบัดนะครับไม่แน่นจะทำให้ อ่าอุปกรณ์นั้นเสียนะเพราะว่าถ้าขันไปไม่แน่นแล้วอ่ะมันก็จะเกิดการใส่ เสียไปในที่สุดอะเสียแน่นอนนะครับถ้าใช้ของไม่ตรงอะ ผมก็จะพยายามถอดมอเตอร์ออกมานะ เนี่ยมันถอดได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าเราคลายในคลิปแรกอะ ผมคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วแล้วก็ถองถังอะยกขึ้นได้แล้วนะครับแต่มันออกไม่ได้เพราะว่ามันติดบุช ซาลาเปา มันติดบุชซาลาเปา เพราะฉะนั้นต้องถอดมอเตอร์ออกก่อนอ่ะ อ่าน็อตสามตัวที่มอเตอร์ถอดออกเสร็จแล้วมันก็จะยกมอเตอร์ออกมาได้นะครับ ประมาณนี้ ถอดออกมาได้แล้วนะครับเดี๋ยว ถอดให้ดูนะครับเพราะว่าต้องไปยกถังข้างบนขึ้นนิดนึงเพราะ ไม่ได้นะครับมันติด ยกถังสีขาวนี้ขึ้นเลยนะกล่องขึ้น ยกขึ้นต้องหาผู้ช่วยนะครับยกถังข้างบนขึ้นครับมอเตอร์มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ ก็นอนแอ่งแมงแบบนี้เลยก็สามารถ ดึงออกมาได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีเสาอยู่สามต้นสามารถยกขึ้นข้างบนแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะทำคนเดียวนะครับแต่มันไม่มีใครช่วยนะครับมันติดนะครับก็ต้องหาผู้ช่วยมาช่วยยกนะครับ สุดก็ถอดออกมาได้แล้วนะแบบนี้ อ่ามอเตอร์ก็อยู่มาข้างนอกวันนี้ก็ ถอดถัง ถอดถังปั่นหมาดไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องเอามีดคัตเตอร์ไปทำลาย ก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องมันติดบูชนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นบูชทองเหลืองนะเนี่ย ในเนี่ยในวงกลมเนี่ยในวงกลมนี่จะมีบูชทองเหลืองอยู่เพราะฉะนั้น เราต้องเนี่ยผมเอามีดกรีดไปนิดหนึ่งแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวก็เอามีดกรีด ล้วงเพิ่มไปเลยเนี่ยเอามีดกรีดลงลงลงล้วงแล้วก็ถึงจะยกถังได้จากนั้นก็ต้องไปเปลี่ยนชุดเนี่ย ชุดยางซาลาเปานี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ แล้วก็เป็นวิธีเอามอเตอร์เอามอเตอร์ออกมานะครับเนี่ยง่ายเลย แล้วก็ทำได้นะส่วนถ้าใครมันพัง ตอนที่มันพังใหม่ๆอ่ะสามารถทำตามนี้เลยมันก็จะยก ถังข้างบนอ่ะได้ง่ายเลยจากนั้นก็เปลี่ยน ซีลยางซาลาเปาซะก็ใส่มอเตอร์เข้าไปที่เดิมนะใครจะซื้อมอเตอร์มาใส่ก็ ซื้อมาใส่ที่เดิมนะครับแล้วซื้อมาใส่อ่ะอย่าเพิ่งเอามาใส่นะเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าซื้อมาแล้วควรเช็ค อ่าควรเช็คสายนะครับบางทีอ่ะสีสายเหมือนกันแต่ตำแหน่งอ่าตำแหน่งมอเตอร์ไม่เหมือนกันนะเนี่ยมันจะมี nameplate บอกอยู่อ่ามันจะมี nameplate บอกอยู่นะเนี่ยสีสายเหมือนกันจริงนะซื้อมาแต่ อ่าอาจจะคนละตำแหน่งก็ต้องไปดูคลิปเก่าๆผมอะผมเคยลงไว้แหละ ว่าว่าถ้าซื้อมาแล้วใส่ไปเลยถ้ามันไม่ติดเดี๋ยวโอกาสที่มันจะช็อตจะมีนะครับเดี๋ยวก็เสียตังค์เล่นนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ